ชีวประวัติพระสุจิณโณ หลวงปู่แหวน ตอน จำพรรษาที่นาหนานปวนกับแม่มา ในพรรษาต่อไป หลวงปู่แหวนไปพักจำพรรษาในบริเวณที่นาของสองสามีภรรยา ชื่อว่าหนานปวนกับแม่มา สถานที่นี้ยังคงอยู่ในอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ในบันทึกประวัติของหลวงปู่แหวนเขียนไว้ดังต่อไปนี้ ห่างจากแม่ปังไปประมาณสามกิโลเมตรข้ามดอยแม่ปังไป มีทุ่งนาระหว่างเขาอยู่แห่งหนึ่ง ทุ่งนานี้ยาวไปตามภูเขา มีธารน้ำไหลตลอดปี ข้างธารน้ำไหลนั้นมีถ้ำอยู่แห่งหนึ่ง ลักษณะของถ้ำเกิดจากการไหลเซาะของน้ำกัดริมตลิ่ง นานๆไปทำให้ข้างริมตลิ่งตรงบริเวณนั้นเกิดเป็นถ้ำขึ้น ลักษณะของถ้ำแห่งนี้จึงค่อนข้างลึกลับ คือถ้ามองดูด้านบนจะไม่รู้ว่ามีถ้ำอยู่บริเวณนั้น ถ้าลงไปเดินที่ลำธารจึงจะมองเห็นถ้ำ ซึ่งมีขนาดกว้างยาว ห้าถึงหก เมตร นับเป็นถ้ำใหญ่พอพักอาศัยได้ น้ำได้พัดเอาทรายและก้อนหินเล็กๆเข้าไปอุดในถ้ำ เหลือความลึกจากปากถ้ำเข้าไป สิบ เมตรเศษ ในฤดูแล้งสามารถอาศัยอยู่ในถ้ำแห่งนี้ได้สบาย แต่ในฤดูฝนเมื่อน้ำจากภูเขาไหลมามาก ทำให้ธารน้ำไหลเข้าไปในถ้ำ พักอยู่ไม่ได้ เจ้าของที่นาแห่งนี้ชื่อหนานปวนกับแม่มาตามที่กล่าวมาแล้ว สามีภรรยาคู่นี้เป็นช่างตีเหล็กนอกเหนือจากการทำนา ในฤดูแล้งหลวงปู่ได้เข้าไปแสวงวิเวกตามป่าเขา ได้พบถ้ำแห่งนี้เข้า จึงเข้าไปพักภาวนา เห็นว่าบริเวณแห่งนั้นมีความสงบดี จึงแจ้งให้เจ้าของที่นาทราบว่าท่านประสงค์จะอยู่จำพรรษาณสถานที่นั้น เจ้าของที่นาสุดแสนจะยินดี ได้จัดแจงทำที่พักบนหลังถ้ำให้เป็นกุฏิชั่วคราวของหลวงปู่ ได้ยกพื้นสูงจากพื้นดิน หลวงปู่บอกให้ทำพื้นสูงพอพ้นดินก็พอ เพราะสะดวกในการขึ้นลง แต่เจ้าของไม่ยอม เพราะกลัวเสือจะมารบกวนทำอันตรายท่าน ซึ่งสมัยนั้นแถบนั้นมีเสืออยู่มาก เพราะพื้นที่ยังเป็นป่าดงดิบอยู่ หลวงปู่จำต้องอนุโลมตาม ยอมให้ปลูกกุฏิยกพื้นสูงตามความปรารถนาดีของเขา หลวงปู่จึงได้จำพรรษาอยู่ในสถานที่นั้น และนับตั้งแต่ปีนั้นเป็นต้นมาทั้งหนานปวนและแม่มา ต่างก็รักษาอุโบสถศีลตลอดพรรษา และคงรักษาทุกพรรษาต่อมาชีวิต ชีวประวัติพระสุจิณโณ หลวงปู่แหวน ตอน รับนิมนต์ไปป่าเมี่ยงแม่สาย ช่วงที่พำนักที่นาหนานปวนแม่มาในพรรษานั้นในเวลากลางคืนหลวงปู่แหวนได้เดินเที่ยวไปมาตามป่าเขาแถวนั้นบ่อยๆโดยเฉพาะในคืนที่อากาศโปร่งไม่มีเมฆแสงจันทร์เจิดจ้าเดินท่องป่าให้ความเพลินใจดีและไม่ปรากฏว่ามีสัตว์ร้ายอะไรมาแผ่วพานเลย เวลากลางวันบางวันก็ขึ้นไปภาวนาอยู่ตามเนินหินสูงๆบนภูเขา มีพวกเด็กๆที่มาเลี้ยงควายแถวนั้นขึ้นเอาน้ำใส่กระบอกไม้ไผ่ไปถวายทุกวัน ในกลางพรรษามีคณะศรัทธาจากป่าเมี่ยงแม่สายนำโดยแม่สมมานิมนต์ว่าออกพรรษาแล้วขอนิมนต์พระคุณท่านไปโปรดทางป่าเมี่ยงแม่สายบ้าง หลังจากออกพรรษาไม่นานนักคณะศรัทธาป่าเมี่ยงแม่สายก็มารับหลวงปู่ขึ้นไปตามที่เคยนิมนต์ไว้ท่านจึงลาหนานปวนกับแม่มาเจ้าของสถานที่เดินทางขึ้นป่าเมี่ยงแม่สายพร้อมกับคณะศรัทธาที่มารับ หลวงปู่เล่าว่าการไปป่าเมี่ยงแม่สายนั้นต้องเดินทางขึ้นเขาลงห้วยไปหลายแห่งกว่าจะถึงใช้เวลาเดินทางขาขึ้นหกชั่วโมงและขาลงอีกสี่ชั่วโมงถ้าเดินไม่แข็งต้องใช้เวลานานกว่านี้ ชีวประวัติพระสุจิณโณ หลวงปู่แหวน ตอน เรื่องของแม่สมอดีตหมอผีแห่งป่าเมี่ยงแม่สาย ป่าเมี่ยงแม่สายเป็นหมู่บ้านตั้งอยู่กลางหุบเขามีลำธารน้ำไหลผ่านตลอดปี ชาวบ้านมีอาชีพทำสวนเมี่ยงเป็นอาชีพหลัก ต้นเมี่ยงเป็นชาชนิดหนึ่งชาวบ้านเก็บเอาใบมาหมักเป็นเมี่ยงของชาวเหนือ เดิมชาวบ้านนับถือผี ถึงปีต้องทำพิธีเลี้ยงผี ไม่เช่นนั้นจะมีการเจ็บป่วยล้มตายกัน หัวหน้าหมู่บ้านคือแม่สมที่นำคณะไปนิมนต์หลวงปู่นั่นเอง นอกจากเป็นหัวหน้าหมู่บ้านแล้วแม่สมแกเป็นหมอผีประจำหมู่บ้านด้วย เคยมีพระธุดงคกรรมฐานไปพักอาศัยใกล้หมู่บ้านได้เทศสั่งสอนให้ชาวบ้านเลิกการถือผีให้นับถือพระรัตนตรัยแทน ซึ่งก็มีพวกเลิกถือผีตามพระไม่กี่คน แม่สมเป็นคนหนึ่งที่เชื่อพระ ตัวแกเองได้ปฏิญาณกับพระเลิกถือผีโดยเด็ดขาด พอถึงเวลาเลี้ยงผีครบรอบปี ในหมู่บ้านไม่ได้ทำพิธีเซ่นสรวงผีเหมือนอย่างเคย ผีก็แสดงเดชออกมาทันที โดยเข้าสิงผู้คนในหมู่บ้านวุ่นวายไปหมดที่สำคัญมาเข้าสิงลูกของแม่สมเองพร้อมขู่ว่าถ้าแม่สมไม่ออกจากพระรัตนตรัยแล้วกลับมาเซ่นสรวงผีอย่างเดิมจะหักคอลูกของแกให้ตายเสีย เมื่อหัวหน้าหมู่บ้านและอดีตหมอผีเจอดีเช่นนั้นก็ทำให้ครอบครัวของแกเดือดร้อนวุ่นวายไปหมดบางวันตัวแม่สมเองยังถูกผีเข้าสิงลงดิ้นพลาดพลาดไปเหมือนกัน แม่สมแกเป็นคนถือสัจจะจึงไม่ยอมเลิกนับถือพระรัตนตรัย ในที่สุดลูกคนหนึ่งของแกก็ตายลง คนที่สองก็เริ่มป่วย ผีมาเข้าสิงอีก พร้อมทั้งขู่ว่าจะเอาให้ตายหมดทั้งหมู่บ้าน รวมทั้งตัวแม่สมเองด้วย ทำให้พวกชาวบ้านเดือดร้อนและหวาดกลัวมาก ได้พากันขอร้องให้แม่สมเลิกนับถือพระรัตนตรัย แต่แม่สมใจเด็ดยืนยันขอยอมตาย พวกลูกหลานและชาวบ้านมาขอร้องอ้อนวอนทุกวัน แกทนการรบเร้าไม่ได้จึงไปปรึกษาพระ พระได้แนะนำให้เรียกชาวบ้านมาพร้อมกัน ให้ทุกคนรับพระไตรสรณคมและรับศีล แล้วพระก็สอนให้เข้าใจเรื่องพระรัตนตรัย พร้อมทั้งอานิสงส์ของศีล นอกจากนี้ให้ชาวบ้านสวดมนต์และฝึกภาวนาทุกเย็น ในที่สุดการเจ็บป่วยในหมู่บ้านเนื่องจากการกระทำของผีก็หมดไป ไม่เคยปรากฏอีกเลย โดยเฉพาะตัวของแม่สมเองนั้น ถ้าเกิดว่าผีเข้าใคร เพียงแต่มีคนพูดว่าแม่สมมา ผีจะรีบลนลานออกทันที ผีเคยเข้าสิงชาวบ้านบอกว่าที่บ้านแม่สมนั้นเข้าไปใกล้ไม่ได้ มีแสงแพรวๆอยู่ตลอดเวลา แม้ชื่อของแม่สม ถ้าได้ยินแล้วไม่รีบออก หัวก็จะแตก นับแต่นั้นมา ชาวป่าเมี่ยงแม่สายก็เลิกนับถือผี หันเข้าหาพระ ตัวแม่สมเองก็ชักชวนชาวบ้านสร้างวัดประจำหมู่บ้านขึ้น เป็นวัดฝ่ายกรรมฐาน แกเป็นผู้บำรุงวัดอย่างเข้มแข็ง วัดนั้นก็เป็นวัดกรรมฐานมาจนทุกวันนี้ ชีวประวัติพระสุจิณโณ หลวงปู่แหวน ตอนการจำพรรษาที่ป่าเมี่ยงแม่สาย ในพรรษานั้นหลวงปู่แหวนได้จำพรรษาที่ป่าเมี่ยงแม่สาย ภายใต้การอุปถัมภ์ของแม่สม หัวหน้าหมู่บ้าน และชาวบ้านที่นั่น ซึ่งให้ความดูแลหลวงปู่เป็นอย่างดี หลวงปู่เล่าถึงบ้านป่าเมี่ยงแม่สายว่า ที่นั่นอากาศหนาวมากในฤดูหนาว ฝนตกชุกในฤดูฝน สำหรับองค์หลวงปู่นั้น อากาศถูกกับธาตุขันธ์ดี ฉันอาหารได้มาก แต่ไม่มีอาการอึดอัดง่วงซึม เวลาภาวนาจิตก็รวมลงสู่ฐานสมาธิได้เร็ว ทางด้านจิตตภาวนาหลวงปู่บอกว่า การภาวนาที่นี่ได้ผลดีมาก นับว่าเป็นสัปปายะอีกที่หนึ่ง หลวงปู่มั่นท่านเคยจำพรรษาอยู่ที่นี่หนึ่งพรรษา นอกจากนี้ครูบาอาจารย์สายกรรมฐานองค์อื่นๆ ก็เคยพำนักอยู่ที่ป่าเมี่ยงแม่สายนี้อยู่หลายองค์เหมือนกัน